และโอกาสนี้นะคะขอเชิญคุณพิมรตา
ขอเรียน เดชอุดมนะครับเป็นผู้เชิญ
เดชอุดมนะคะเป็นผู้เชิญดอกไม้ค่ะ
อยู่มานานก็ตื่นเต้นนะคะ ก็ขอบคุณหน้าม้าทุกคนเลยนะคะ ที่ส่งเสียงกรี๊ดให้ ก็รางวัล จากพวกน้องๆพี่ๆ นะคะอยากขอบคุณจริงๆค่ะ แล้วก็ไม่ทราบว่าได้ด้วยเรื่องอะไรนะคะ เมียหลวงหรือว่าแจ๋วใจร้ายก็ขอบคุณที่ทุกคนชื่นชอบนะคะ ขอบคุณพี่นิดอรพันธ์ขอบคุณพี่หลุยนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้กำกับที่น่ารักนะคะ พี่ปลาค่ะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนักแสดงทุกคนนะคะ พี่ตุ้ยพี่ป๊อกเอ่อเป้แก้มบุ๋มนะคะ แล้วก็สุกัสค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆ ขอบคุณคมชัดลึกค่ะ ดีใจมากค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ
ยินดีด้วยครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ นะครับ
พี่วิลลี่พยายามหาคำตอบให้คุณอ้ำด้วยว่ามาจากเรื่องไหน
ผมพยายามหาคำตอบให้คุณอ้ำอยู่แต่ว่า
ในนี้ไม่มีจริงๆ
ไม่มีจริงๆนะครับเลยเลยยังไม่รู้นะครับ
ค่ะมาถึงรางวัลนักแสดงชายยอดนิยมกันบ้างค่ะเดี๋ยวใครได้เข้าชิงกันบ้างนะคะไปชมเลยค่ะ
เชิญชมเลยครับ
รางวัลนักแสดงชายยอดนิยม มีผู้ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดดังนี้ ธีรเดชวงศ์พัวพันธ์ ณัฐวุฒิสกิดใจ เกียรติกมลล่าทา อารักษ์อมรสุภสิริ